พังงาฟิน
นี่ ลงมาจากรถนี่กินเลยนะ <laughs> ตัดภาพมาคือกินเลยนะ
สาย healthy ไงต้องกินปลาปรากฏว่าเป็นคนสวย พามโรแมนติกมากเลยเนาะนู่นนะคนเราไง
นี่ครับ โอ้โห
ทะเลจ้าฉันมาแล้วจ้า ไปภูเก็ต ไปพังงาเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิลงภูเก็ตแล้วต่อรถจากภูเก็ตไปพังงาไงถึงเรียบร้อยแล้วนะคะสนามบินภูเก็ตเขาจะมีรถตู้มารอรับนะคะเดี๋ยวไปเจอกันที่ที่พัก
รถก็จะมารอรับที่สนามบินนี่เป็นรถตู้แบบนี้
ฟินเวอร์เดี๋ยวเราไปเที่ยวกัน
นี่มาถึงแล้ว
อันนี้เป็นเต้าซอนะขนมขึ้นชื่อที่พังงาเลยแล้วก็มี welcome drink เราพักที่บางสักวิลเลจนะคะ
แล้วก็มีน้ำ นี่ ลงมาจากรถนี่กินเลยนะ <laughs> ตัดภาพมาคือกินเลยนะ
เติมพลังหน่อยไงเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องพักกัน
นี้บางสักวิลเลจนะครับเขาหลักข้างนอกก็สวยนะข้างในจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน
เฮ้ยกว้างมากชอบมุมนี้มากเลยเนี่ยมุมนั่งเล่น
มันแบบดูชิลมากเลยนะครับ
นั่งอ่านหนังสือได้นะนี่
หนังสือธรรมะอย่างเงี้ยดาว มีตู้เย็นตรงนี้
ก็มีการต้มน้ำร้อนมีมุมกินกาแฟนะคะนี่คืออ่าง
อ่างอาบน้ำนะครับสมมติผมนั่งอยู่ตรงนี้นะแล้วก็จะมองตากันปิบๆอยู่ตรงนี้
นี่มันมีประตูปิด
อ๋อนึกว่าไม่มี
ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำแยกนะคะ
นี่ห้องน้ำตรงนี้
กระจกสองอ่างล้างหน้านะคะ
ก็มีที่วางกระเป๋าให้แบบ
ใช่ตรงนี้ก็จะเป็นฝักบัวเฮ้ยชอบมากคือแบบเขาแยกสัดส่วนดีมาก
ฝักบัว เปิดประตูไปแบบ only
ว่าแล้วคือ
<laughs> ห้องนี้เดินนิดเดียวก็ถึงทะเลเลยนะเดี๋ยวลงไปเลยนะ
เห็นพระอาทิตย์ตกสวยมากเลยนะที่พักนี้เฮ้ยมันมีมุมให้นั่งเล่นเยอะมากเลยดูดาวก็ได้นะ
นี่ไงดาวโอเคเดี๋ยวเราจะเก็บของแล้วพักผ่อนไป
ห้องอาหารที่นี่จะเป็นแบบริมทะเลนะคะนั่งดูพระอาทิตย์ตกแล้วก็
สั่งไปกี่อย่างให้นะ
ลาบหมูสั่งมันโมโหหิว น้องแดงมา
เจ้าแดงชื่อแดงสีแดงครับ
สีส้ม
สองสี อาหารมาแล้ว
น่ากินมากดูข้าวอบสับปะรดสับปะรดทั้งลูกเลยนะเนี่ย
นี่ไงอร่อยไหม
อร่อยอันนี้ลาบแซ่บมากแกงเขียวหวานอร่อยลงตัวมากเลยคนไทยชอบแน่นอนเพราะว่ารสชาติแซ่บมาก วันที่2อากาศดีมากเลยนะคะวันนี้
ไปทานอาหารกัน
อาหารมื้อเที่ยงของเรานะคะไข่เจียวกะเพราหมูสับเปิดผ้าอบออกมาแกงเขียวหวานกินอาหารริมทะเลคือบรรยากาศดีมากเลยนะคะวันนี้เดี๋ยวกินแล้วนะคะนะเนี่ย
ชอบอะไรชอบอะไร
ชอบแกงเขียวหวานสั่งรอบ2อะนะ คือรสชาติอร่อยมากเลยอะกะเพราเนื้อก็อร่อย อร่อยการรีแลกซ์ร่างกายกับธรรมชาตินี่คือสุดยอดจริงมันเหมาะสำหรับการมาพักผ่อนจริงๆอะ
เดี๋ยวตอนเย็นเราไปว่ายน้ำกัน
ทะเลจ้าฉันมาแล้วจ้า
พระอาทิตย์ตกสวยมาก เข้าไหมดาว
ชอบมากเลยค่ะที่ตกสวยมาก
นี่สวยจริงสวยจริง ตอนเย็นก็มานั่งดูพระอาทิตย์ตกนี่ครับ
โรแมนติกมากเลยเนาะ
นี่
นู่นๆอนาคตเราไง
อือหือ
หอมมากเลยอะดินเนอร์ของเรานะคะเป็นซีฟู้ดนะคะ มีปลาหมึกกุ้งวิถีคนจะผอมต้องกินแบบนี้
ให้ดูหน่อยให้ดู
กลิ่นหอมมากเลยอะปลาดีมากอร่อยมากเลยอะเนื้อเด้งมากเลย กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนั่นคือ ฟินเวอร์เลยนะคะทุกคน ลองมาทานกันดูนะคะ อร่อยมากเนี่ย มาทะเลต้องกินซีฟู้ด ใครที่กำลังแบบลดน้ำหนักอยู่ก็กินได้นะ เพราะปลามีโปรตีนสูง สาย healthy ไงต้องกินปลา ปรากฏว่าเป็นคนสวย พาม
จบรีวิวเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่พักหนึ่งเลยนะครับ ที่เหมาะกับการมาพักผ่อนมากๆเลย อยู่ติดทะเลเลยนะครับ สามารถชมพระอาทิตย์ตกได้สวยงามมากๆเลย ห้องดีมากเลย มีมุมนั่งเล่น มีสระว่ายน้ำอยู่หน้าห้องพักเลย บางสักวิลเลจนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยนะครับ ที่แบบใครมาเที่ยวพังงา มาเที่ยวเกาะซิมิลัน มาเที่ยวเกาะสุรินทร์ก็สามารถแวะมาพักกันได้เนาะโอเคเดี๋ยวเราจะกลับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบาย